สวัสดีนะคะน้องๆนะคะ อันนี้ก็พี่ปูนะคะนัทยาภานะคะ วันนี้พิรพงศ์นะคะ ตอนนี้ก็พี่ปูก็ดำรงตำแหน่งคือ Excellent Restaurant Director นะคะ ก็ปูเนี่ยเริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ เป็นตำแหน่งแรกที่พี่ปูทำอะค่ะ ก็คือตำแหน่ง Part Time นะคะ เป็นรายชั่วโมงเนาะ ต่อมาเนี่ยพี่ปูก็ย้ายนะคะ ไปอยู่สาขาหัวหมากนะคะ ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านอยู่ที่เซ็นทรัลหัวหมากนะคะ แล้วก็พออยู่ที่เซ็นทรัลหัวหมากค่ะ ก็มีโอกาสนะคะ ตอนนั้นบริษัทเปิดนะคะสอบนะคะ เพื่อที่จะเลื่อนเป็นผู้จัดการร้านนะคะ ก็พี่ปูก็สอบเป็นผู้จัดการร้านนะคะ แล้วก็ได้ไปประจำอยู่ที่สาขาหัวหมากเนี่ยนะคะ เป็นสาขาแรกนะคะ อยู่ประมาณสักสองปีนะคะ แล้วก็ประจวบกับเอ่อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ เป็นสาขาที่ขายดีมากๆที่สุดเลยตอนนั้นเนาะในในของเอ่อเซ็นทรัลนะคะ ก็ได้ไปประจำที่เซ็นทรัลลาดพร้าวไปเป็นผู้จัดการร้านอยู่ที่นั่นนะคะ ประมาณสักห้าปีนะคะ แล้วจริงแล้วพี่ปูอะจบวุฒิการศึกษาแค่ปวชนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยบริษัทก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ยให้พนักงานทุกคนเนี่ยค่ะ ใครที่อยากจะเรียนต่อบริษัทก็สนับสนุนให้ให้ให้พนักงานเนี่ยเอ่อขอนะคะเรียนต่อเนาะ อันนี้ก็บริษัทก็ช่วยเหลือนะคะ ให้เราเนี่ยทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ แล้วก็จบปริญญาตรีเนี่ยก็มีโอกาสอีกนะคะ ตอนนั้นเนี่ย KFC มีการขยายการเติบโตค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ได้มีการสอบประกาศสอบนะคะ ให้มีผู้จัดการเขตนะคะ พี่ปูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้าสอบผู้จัดการเขตนะคะ แล้วก็ได้อันดับหนึ่งนะในการเป็นผู้จัดการเขต หลังจากที่เป็นผู้จัดการเขตแล้วเนี่ยค่ะก็มีโอกาสได้เป็นผู้จัดการภาค แล้วก็เป็น senior เนาะ แล้วก็ Operation Manager แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็เป็นในตำแหน่งเอ่อ Excellent Restaurant Director นะคะ ก็จนถึงปัจจุบันเนาะ ก็อยากฝากอะค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่พี่ได้มาอยู่ตรงจุดๆนี้ พี่เชื่อว่าจริงๆแล้วน้องคงบอกโอ้มันยากมากเลยเอ่อการที่จะมาขึ้นตรงจุดๆนี้ แต่พี่เชื่อว่าจริงๆแล้วอะค่ะ มันอยู่ที่ศักยภาพของเราจริงๆ เราต้องมีเป้าหมาย
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กอินทุออนศรีแสงยศนะคะ ปัจจุบันพี่ทำงานอยู่กับ KFC มา สามสิบสาม ปี แปด เดือนนะคะ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่พอสมควรเนาะ ตอนที่เริ่มแรกในการทำงานของพี่ก็คือเริ่มจากพนักงานตำแหน่งแคชเชียร์นะคะ เป็นพาร์ทไทม์นะคะ จนปัจจุบันก็ตำแหน่ง Senior Demand and Supply นะเดิมเลยเนี่ยจากที่เป็นพนักงานรายชั่วโมง ก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็สอบเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้มีการโปรโมทเป็นพนักงานประจำนะคะ แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่การพัฒนาตัวเรานะคะ ขอให้น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ พี่คิดว่าบริษัทเราเนี่ยเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้มีโอกาสเติบโตนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของน้องๆแต่ละคน และก็ศักยภาพของตัวน้องเองนะคะ พี่เชื่อว่าเราทุกคนสามารถเติบโตได้เหมือนอย่างที่พี่เป็นณวันนี้นะคะ ขอให้อย่าละทิ้งความพยายามและความตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ